สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า พามาชมอีกแล้วจ้าพี่น้องท้องถนนเนาะ อันนี้อยู่เขตบางปลาเนาะพี่น้องเนาะ เขตบางปลาถนนเทพารักษ์จ้าพี่น้อง ถนนเทพารักษ์อยู่บางปลาจ้ะ ไปเลยจ้าไปเก็บภาพบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมจ้ะ โดนๆมาเทื่อนึงพี่น้องจ้านี่ โดนๆมาทีนึง สองฝั่งทางก็สิมีอันนั้นโรงงานโรงงานหรือว่าเป็นบ้าน หรือว่าเป็นบ้านพักเนาะพี่น้องจ้ะ สองฝั่งทาง มีตึกมีบ้านให้คนเช่าเนาะหรือว่าเป็นโรงงาน เขตนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมคือกันพี่น้อง เขตนี้เขตบางปลาเนาะก็จะเป็นอุตสาหกรรมคือกัน มาเลาะเบิ่งชุมชนพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน สองฝั่งทางจ้ะ ข้างทางมันเป็นร้านร้านขายรถ บ่ค่อยได้มาดอกจ้ะทางนี้โดนๆมาเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆมาเทื่อนึงจ้า เก็บภาพรถข้างทาง เป็นอาคารนะพี่น้อง ก็สิมีแต่คลิปการเดินทางนะพี่น้องเนาะ มาชมแบบบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องออกมาข้างนอกเนาะก็ดีคือกันเด้ มันก็ดีมันก็โล่งมันก็สบายตาเนาะพี่น้องเนาะ มาชมภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะ ได้เห็นสิ่งใหม่ๆเนาะพี่น้องได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่เรา บ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะได้สิ่งของใหม่ๆที่เราบ่เคยเห็น มันบ่คือจุดที่เราอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็แปลกหูแปลกตาไปนำ ถนนก็บ่ค่อยนี่พี่น้อง มันสิเป็นรอยปะเนาะ เป็นรอยปะ เขาขายข้าวโพด กินข้าวโพดไหมล่ะ
ฝักอะไร
ไม่รู้รถ รถไปแล้วมั้ง ยี่สิบบาทไหมถุงละยี่สิบบาทไหม
ข้าวโพดถุงเท่าไหร่
ฝักละยี่สิบบาทครับ
ฝักละยี่สิบ
ครับร้อนนะครับ
มาฝัก
ร้อนร้อนอยู่
ซื้อข้าวโพดเด้อพี่น้องจ้า
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ฝักละยี่สิบ
เขาเดินขายน้ำพองตากแดดเนาะ เดินขายตากแดด
ช่วยอุดหนุนเขาซะหน่อยยังร้อนอยู่เลย
ร้อนร้อนร้อนแดดร้อน <laughs> ร้อนแดดร้อนต้ม
อ้าวร้อนอยู่เลยไม่ได้ร้อนแดดนะ
ร้อนแดดหรือร้อนต้มร้อนต้มใช่ไหมร้อนร้อนอยู่ใช่ไหม
ร้อนต้ม
เออช่วยอุดหนุน ข้าวโพดนี่
กินได้ตลอด
กินได้ตลอดนะพี่น้อง
ไม่มีไอ้นี่
กินได้ตลอดของมักข้าวโพด
ข้าวโพดก็เหมือนข้าวอะ
ข้าวโพดต้มหรือข้าวโพดปิ้ง
กินไม่เบื่อนะข้าวโพด
อ่า ข้าวโพดต้มหรือข้าวโพดย่างกินได้หมดกินบ่เบื่อพี่น้อง กินได้ทุกมื้อ
หวานอร่อย
หวานอร่อยเหรอ
อืม อร่อยอร่อย หวาน แซ่บ
แซ่บหลายเนี่ย ติดไฟแดงเลยพี่น้องจ้า สี่แยก อันนี้สี่แยกอะไรนะพอง
คมเคหะ
อันนี้เคหะเหรอ ความเคหะเหรอ บ่ค่อยน่าพี่น้องไปหมดบ่ค่อยมาดอกทางนี้นะ เป็นถนนสายใดบ่รู้กัน มีความเคหะ
โอ้ อะไรเอ่ย
อะไรร่วง เออเอ้ย
โอ้จะเอาขวดไปขาย เดี๋ยวขวดร่วงแล้วก่อน
มัดไม่ดีนะพ่อนะ ถนนมาด้านนอกมันก็สิเป็นรอยปะนี่พี่น้องเนาะ ขรุขระขรุขระจักจักหน่อย อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมค่ะ ที่รับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก มาจ้าพี่น้องจ้ามาชมบรรยากาศนำกันเนาะ มาชมบรรยากาศด้วยกันข้างทางจ้ะ นี่เขาเจ้าไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้าเขาเจ้าก็มาซ่อมแซม ซ่อมแซมสายไฟพี่น้อง ก็สิมาเห็นเนาะ ออกเดินทางมาจั่งซี้ก็สิเห็นเจ้าหน้าที่เขาออกมาทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ในวันหยุดเนาะ ในวันหยุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ ขอบคุณมากมายจ้า สวยพี่น้อง มองไปมันเป็นครึมๆนะ ท้องฟ้าสี สีฟ้าเนาะพี่น้อง สีฟ้าขาวอะนะ อืม สีควันบุหรี่เนาะ มันเป็นสีควันบุหรี่นะ สวยงามพี่น้องจ้ะ สวยงามจ้า กับบรรยากาศเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากมายจ้า